ฮัลโหล ในวิดีโอนี้เราจะมาดูคำอุทานในภาษาเยอรมันกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตกใจ หรือว่าอะไรหล่นลงไปเนี่ย เราสามารถอุทานยังไงให้น่ารักน่ารักได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหล่นหรือว่าลูกล้มนะคะ สมมติลูกกำลังเดินอยู่แล้วอยู่ดีๆก็พลุมส์ล้มลงไป เราสามารถอุทานได้ว่า Hoppla หรือคนเยอรมันบางท่านก็จะอุทานเป็น Hoppala ก็แล้วแต่จะชินกันนะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป เราสามารถอุทานเป็น Oops ผิดไปแล้ว พลาดไปแล้ว แต่จะมาแบบน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โต หรือเราสามารถใช้เป็น Upsala ก็ได้นะคะ อย่างในตัวอย่างของแก้มนะคะ บางครั้งแก้มเขียนคำผิดนักเรียนมาเตือนว่าครูแก้มครูแก้มเขียนทำผิด แก้มก็จะอุทานเป็น Upsala แก้มผิดเอง โอ้ แก้มพลาดไป ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะอุทานว่า โอ้ พระเจ้า มันใหญ่โตมาก มันเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เช่น เราเดินเข้ามาในครัวแล้วเห็นว่าลูกของเราเอาแป้ง หรือว่าเอาทุกอย่างในครัวมากระจายไว้ที่พื้นครัวหมดเลยนะคะ แล้วเราต้องการจะอุทานว่า โอ้ พระเจ้า เราสามารถพูดได้ว่า Oh mein Gott หรือว่าจะเป็น Oh Gott หรือว่าเราจะใช้อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Holla die Waldfee นั่นเองนะคะ คำเหล่านี้ในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Interjektion ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าเราจะ sound German มากๆเลยค่ะ